นี้เองค่ะดิฉันจะลงไปที่จังหวัดอุบลนะคะที่ ช่องบกนะคะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้มีการ ประชุมนะคะกับทางกระทรวงมหาดไทยค่ะในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือสถานการณ์ของชายแดนที่ระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะวันนี้เองค่ะดิฉันจะลงไปที่จังหวัดอุบลนะคะที่ ช่องบกนะคะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะคะก็ได้มีการสั่งการนะคะทางกระทรวงมหาดไทยว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของบังเกอร์คือหลุมหลบภัยนะคะว่าแต่ละที่ที่มีเนี่ย ยังอยู่ในสภาพที่ใช้การได้จริงไหมนะคะแล้วก็จำนวนเพียงพอไหมต่อพี่น้องประชาชนเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากค่ะชีวิตของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้กำชับไปกับทางกระทรวงมหาดไทยค่ะวันนี้ก็มาหมดนะคะทั้งรัฐมนตรีช่วยทั้งปลัดนะคะแล้วก็มีผู้ว่าอีกเจ็ดจังหวัดซูมเข้ามาด้วยนะคะก็ได้คุยสถานการณ์ทั้งเจ็ดจังหวัดในที่ติดกับชายแดนว่าแต่ละที่เป็นยังไงบ้างมีผลมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนในการที่เรากำหนดในเรื่องของเวลาปิดเปิดด่านใหม่นะคะ ก็ผลปรากฏว่าไม่ค่อยกระทบต่อพี่น้องประชาชนในฝั่งของประเทศไทยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการค้าขายอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ติดขัดนะคะตอนนี้เองเนี่ยพอได้ไปคุยกับทางผู้ว่าหลายจังหวัดเนี่ยทุกคนก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของความปลอดภัยไว้อย่างดีมากๆนะคะแล้วก็มีทางกองทัพเองที่ดูแลอยู่ตรงหน้าด่านตรงนั้นด้วยนะคะเราก็อยากให้ ทุกๆทุกๆชีวิตได้รับความปลอดภัยนะคะอย่างที่เคยกล่าวไว้ว่ามหาดไทยนะคะคือบ้านแล้วทหารคือรั้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องทำงานร่วมกันเพื่อจะรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไว้ค่ะเดี๋ยวก็จะได้พบกันเร็วๆนี้ค่ะพี่น้องชาวอุบลนะคะก็จะไปดูว่ามีอะไรขาดเหลือเพิ่มเติมให้รัฐบาลรัฐบาล support ยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งเรื่องก็คือการของการศึกษา โดยดิฉันเน้นย้ำนะคะว่าจังหวัดต่างๆที่ติดอยู่กับชายแดนเนี่ยให้นักเรียน มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าวิธี ป้องกันตัวเองนะคะวิธีที่ต้องพึ่งพาตัวเองในวันที่เกิดการปะทะระหว่างชายแดนเกิดขึ้นหรือมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยสามารถต้องทำอย่างไรบ้างเป็นขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้หลุมหลบภัยยังไงได้บ้างนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญก็อยากจะให้อยู่ในหลักสูตรเลยก็ได้มีการสั่งการทางกระทรวงศึกษาธิการไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมีผลบังคับใช้ตอนนี้ก็ให้ทางผู้ว่าเนี่ยตรวจสอบไปก่อนว่าสามารถจะดูแลแล้วก็ให้ความรู้น้องๆเด็กๆได้ยังไงบ้างนะคะผู้ปกครองก็จะได้ มีให้รู้ว่าน้องๆมีความรู้อยู่แล้วเวลาเกิดเหตุการณ์ก็ได้ช่วยกันได้นะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะก็ พยายามดูแลพี่น้องประชาชนให้ครบทุกมิติค่ะ